ธุระอะไร
ได้ไก่มาแต่ไสนี่
ตลาด
ตลาดว่าสิขาไก่เจ้าของจับบ่ได้มื้อเช้ามันขังอยู่สิไปล่ำแล้วแม่ก็เลยปล่อย
โอ้เจ้าสิปล่อย
อืม
ข่อยสิเอาไปฝากอ้าย โอ้ยข่อยถามหาผู้ปล่อยไก่ข่อยอยู่
ข่อยว่า
ข่อยเอาไปโทษบักบาบูพุ่นน่ะ
ข่อยว่ามันสิขามันเนาะ
ตายสิขางไหนไก่ตัวน้อยหนึ่งเนาะไก่ตีนี่น่ะนะก็ได้ไปฝากแล้วแม่ข่อยยังเว้าอยู่เมื่อคืนแม่
นั่นแหล้ว อ้ายเอ้ยข่อยขอตัวเด้อเจ้าเดี๋ยวบ่บัดเนี่ยเพราะเจ้าสิจับได้บัดเนี่ย
แล้วมันอยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่นำมื้อนี้แหล้ว
วันที่ได้งานเรา
วันที่สิบ
เสียใจด้วย
ตาย <laughs> ว่าอยู่ถามบักบาบูปล่อยไก่กูติอยู่นั่นดอก
ข่อยว่าจะเรื่องมันข่อยว่ามันขังมันไว้ขาเนาะข่อยก็ปล่อยเล่นแล้ว
อือฮึ
ลูกมือนี่ไหมวะสิไปงานมาแห้งหน่อยยังสิมาขังไก่ไว้ขาอยู่ข่อยว่าข่อยก็ปล่อยตัวมันว่าเป็นจิตของข่อยเด้อข่อยที่ตวนมันเนาะ
เขาถามมาพอคำ วันนี้ไม่มีปลา
บ่มีปลาเด้อกินหมูปิ้งมานำทางแล้วมีแต่อันนี้ล่ะให้ได้กิน
ข่อยที่ตวนมันเนาะข่อยว่ากินไปก็แห้งแล้วยังสิมาขังไก่ไว้ขาอยู่ปล่อยดีกว่าข่อยก็ว่าจังซี่ล่ะ
อิหยังแม่
อันย่างเป็นไก่
ย่างหรือทอด
อบอบก่อนเดี๋ยวไปกินคุณน้ำค่ะเฮ็ดตามภาษาแม่เนาะมาเด้อพี่น้องกินข้าวกินหลายคำหลงจังเอิญออมไก่แต่ขมข่อยว่าบ่อยู่ว่ามันเป็นหยังก็เป็นขมขม
เดี๋ยวประคาดก่อนนะ
ฮะ
ประคาด
อากาศเป็นไหน
หมุนไตลิ้นดีๆ
นั่นแหล้วใจเห็นมันเป็นอย่าง
รสจัดนี่วะว้าย
โอ้ย
ไปแล้วเนี่ย
จันเพิ่นกักเนาะไปท่านตัวท่านไหนอำเภอ
ไป มากินข้าวมากินข้าว
มากินข้าวอ้อมไก่แซ่บคือหยังเนี่ย
อืม
ไปท่านไหนอำเภอเดินทางก่อน
เออ
เขามีงานเนาะ
อืมฟังเลย
เจ้าก็จะได้ไปเมื่อใจเกินร้อยพุ่นแล้ว
สิชวนแม่ไปอยู่
ไปเมื่อไหร่ล่ะ
เออ
มาหามาหาหน้าด่วน
เขาว่างอยู่ติ
อืม
บ่ว่าง
มันมีงาน
เขามีงานแหม
แม่มีงานเดะเนาะ
มันอยู่อะไร
ที่เก้า
อืมแม่มีงานยามเว้นยามเว้นอีกต่างหากไม่ใช่ยามคืนนะคะ
ก็ เจอกันร้อยวันที่เก้าบ่
เสียดายนะมื้อนี้บ่มีไก่ เอ้ยบ่มีปลา
ใจเกินร้อยมันอยู่ไหนอะ
ครับอืมที่สามบ่
ฮะ
ที่สามแบบแบบนี้
สิบสามละมูเจ้าอ่ะ
เห็นปะ
อืม